สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะครับ PlayDooTV นะฮะเล่นอะไรก็ดูไปนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Cabal สองเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะครั้งนี้ก็อ่าเป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับก็คือโปรเจกต์เอ่อกูรูประจำสายนะครับผมก็คือรีวิว แบบละเอียด ของสายนั้นๆเลยนะครับผมนะอันนี้ก็ผมก็ได้ ได้รีวิวของสาย priest หรือว่าพระนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ก็ก็กำลังเล่น priest หรือว่าพระอยู่นะครับผม สำหรับโปรเจกต์นี้โปรเจกต์กูรูประจำสายนะครับก็จะมี caster แต่ละคนครับคนอื่นๆนะครับก็ที่เล่น Cabal สองเนี่ยนะครับก็จะมานั่งรีวิวสายของตัวเองที่ตัวเองเล่นอยู่หรือว่าที่ตัวเองถนัดนะครับก็จะมารีวิวสายนั้นๆนะครับเช่น สาย For Archer นะครับจะเป็นช่องอะไรนะโอ้โห Channel นะครับหรือว่า For Better ก็จะเป็นช่องอะไรนะจำชื่อไม่ได้ ช่องช่องเฟซอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับก็จะมีคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับแล้วก็มีผมเองเป็น ช่อง PlayDooTV นะครับก็จะรีวิวสาย priest หรือว่าพระนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหานะเนื้อ เนื้อหาคุณเหมือนเหมือนบทเรียนเลยเว้ยนะเนื้อหา เนื้อหาความรู้เกร็ด guideline นะครับของคนที่ของวิธีการเล่นสาย priest หรือว่าพระนะครับที่เราเรียกกันเนี่ย นะฮะ ก็ ผมจะแนะนำสายอาชีพพระให้ให้ดูเบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะครับ นะทำความเข้าใจกับสายนี้ก่อนนะฮะสำหรับใครที่กำลังเล่นอยู่หรือว่ากำลังจะเล่นสายนี้นะก็มาดูคลิปของผมเป็น guideline เป็นการศึกษาข้อมูล ต่างๆเพื่อที่จะเล่น ให้เก่ง นะครับให้ ชำนาญนะครับในภายภาคหน้าเมื่อเราเลเวลสูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้ เอาตัวรอดได้นะครับ นะฮะโอเคนะครับเริ่มจากค่า stat พื้นฐานนะครับผมจะเริ่มจากกราฟก่อนเลยนะฮะนี่กราฟแว็บนะฮะ เมื่อตอนที่เราสร้างตัวละครใช่ไหมแล้วมันก็จะมี คำอธิบายเกี่ยวกับอาชีพนะ blah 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 นะแล้วก็จะมีกราฟ หกเหลี่ยม นะฮะขึ้นมานะครับก็ก็จะมีกราฟแล้วก็ชี้ไปในค่าเด่นต่างๆนะครับโดยค่ากราฟของสายนี้ที่มันบอกมานะฮะมันจะชี้ เด่นลงไปแบบทิ่มลงไปเลยจนสุดเลยนะครับนั่นคือค่า healing power นะครับก็คือค่าพลังการ heal นั่นเอง นะครับ แน่นอนว่าสายพระนะเราก็ต้อง priest หรือว่าพระเนี่ยเราก็เราก็น่าจะตีความออกนะว่ามันเอาไว้ทำว่าบทบาทของมันเนี่ยเอาไว้ทำอะไร นะครับไม่ใช่ โจมตีแน่นอนนะครับ ก็เอาไว้ healing นะครับ เป็น support เป็น backup ประจำทีมนะคอยช่วยเหลือผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ ให้อยู่รอดรอดรอดฝั่งจนจบ dungeon จบ arena อะไรก็แล้วแต่นะจบ quest อะไรก็แล้วแต่ ที่เรา ที่เราไปช่วยเขาหรือว่า เราไปไหนกับด้วยกันกับเพื่อนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเราก็จะคอย support คอย heal คอยอะไรเงี้ยให้เพื่อนให้สมาชิกให้คนผู้เล่นอื่นไป นะครับ ส่วนค่าที่เป็นรองนะครับ ก็จะเป็น attack range นะครับ แล้วก็ range attack นะครับนั่นก็ในความหมายก็คือระยะการโจมตีแล้วก็ขอบเขตความกว้าง ของการโจมตีนะครับ หรือว่าการ heal นั่นเองระยะระยะการ heal ระยะโจมตีอะไรเงี้ยนะครับ ความกว้างอย่างเงี้ยแล้วรองมาก็จะเป็น attack speed นะครับ ก็คือความเร็วในการโจมตีหรือว่าความเร็วในการ heal นะครับ ก็จะเร็วระดับหนึ่ง นะก็มีความเร็วขึ้นมานิดนึงนะไม่ช้ามากจนเกินไปอยู่ในแบบ พอดีพอดี นะครับ ส่วนที่ น้อยเลยนะครับ น้อยแบบไม่เห็นไม่เห็นค่าเลยนะคือ defense นะครับ defense กับ melee attack melee attack นี่คือการโจมตีกายภาพ แน่นอนว่าพระเราไม่ต้องไปพูดถึงการโจมตีกายภาพเลยนะครับ เพราะมันเป็นสายเวทนะครับ เป็นสายเวทสายหนึ่งนะเป็นแต่ว่าเป็นเวทของการรักษานะครับ การฟื้นฟูการช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอยู่แล้วไม่ไม่จำเป็นต้องมีการโจมตีกายภาพเพราะเราไม่ได้ไปถือดาบถือโล่ไปหอกฟันตีรันฟันแทงกับใครนะฮะไม่ต้องมี แต่แต่ defense เนี่ย จำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่าแต่ยังไงตัวนี้มันให้ มาค่าของกราฟเนี่ยน้อยสุดๆนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้ บางแน่นอนนะครับ บางบางนะครับ บางมากๆนะบางจริงๆนะครับผมก็ ใครที่กำลังจะเล่นสายนี้นะครับ ก็ต้อง ใช้ความ อดทน อดกลั้นในการฟันฝ่าอุปสรรค นะครับสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเองก็เจอ ผู้เล่นหลายๆคนนะนะที่เล่นด้วยกันที่ผมเจอตาม ตาม dungeon หรือว่าอะไรตั้งแต่เขาบอกว่าเขาก็เคยเล่น priest มาเหมือนกันแต่ว่าเขาทนกับ ทนกับอุปสรรคที่เขาต้องเจอไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตัวมันบางแล้วก็ค่าพลังโจมตีเนี่ยมันมีน้อยอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เวลาทำ quest หรือว่า ไปลง dungeon อะไรเนี่ยไปถ้าไปคนเดียวเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ อันนี้ผมเองก็ใช้ความอดทนสูงนะกว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้ประมาณตอนนี้ก็เลเวลห้าสิบสี่ละจะกำลังจะห้าสิบห้านะครับ ก็ถือว่า ถือว่าฟันฝ่ามาเยอะผ่านมาเยอะนะครับ ก็ตรงๆเลยว่าจริงๆผมเองก็ จริงๆผมเองตอนเซิร์ฟเปิดแรกๆผมเป็น warrior นะหรือว่าดาบใหญ่เนี่ยนะจริงๆ แล้วก็เปลี่ยนมาเล่นพระ จริงๆตอนแรกนี้ตอนแรกนี่สายอาชีพ priest หรือว่าพระเนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวผมเลยนะ เพราะว่าผมไม่ถนัด ไม่ถนัดเล่น support หรือว่าถนัดพวกคอยต้องคอยมานั่ง heal อะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยนะ ไม่ถนัดเลยไม่เป็นเลยจริงๆแต่ว่าพอได้มาหัดพออะไรเงี้ยมันก็มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สนุกไปแบบหนึ่งแล้วก็มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป นะกับสายระหว่างสาย damage สายที่โจมตีอย่างเดียวกับสายที่ต้องมานั่งคอย support เนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเลย อย่างเห็นได้ชัดนะครับ มันก็ดีไปแบบนึงนะ ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็ใครที่จะเล่นก็ ก็ตอนนี้ก็ถ้าเล่นเนี่ยก็คนก็ควรจะเล่นนะนะเพราะว่ามันกำลัง เป็นที่ขาดแคลนในในตลาดเกมเนาะเพราะว่าถึงว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ผมก็จะเห็นคนที่เล่นพระเยอะขึ้นนะจากเมื่อก่อนที่แทบไม่ค่อยมีเลยนะตอนนี้ก็เริ่มมีคนเล่น priest เล่นพระเยอะขึ้นนะครับก็ทำให้ คน ทำให้พระ เป็นที่ต้องการมากขึ้นนะครับ นะครับผม โอเคนะครับวันนี้พูดถึง ถึงไหนแล้วล่ะ ไปไปเรื่อยเลยนะครับโอเคอันนี้เมื่อกี้พูดถึงกราฟนะครับการโจมตีแล้วก็พูดถึงความในใจที่ผมเล่นมาทั้งหมดนะครับว่าต้องใช้ความอดทนในการเล่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับว่ามันไม่ใช่สาย damage มันไม่ใช่เหมือนในเกมอื่นๆเช่นเกม Ragnarok อะไรเงี้ยที่เล่น priest แล้วมันจะมาพลิกแพลงเป็น monk เป็นอะไรพวกนี้ที่มีพลังโจมตีแรงๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันเกมนี้มันคือ priest ก็คือ heal ก็คือ support คือ support ไปเลยตายตัวนะครับไม่มีการเปลี่ยน class เปลี่ยนอาชีพเป็น monk เป็นอะไรอย่างงี้ไม่มีนะครับก็ต้อง ทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเราเป็นสายดาเป็นสาย support เป็น backup ให้กับทีม นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่สายทำ damage นะครับไม่ใช่สายโจมตีนะ โจมตีได้นะครับ นะฮะโจมตีได้นะครับพระพระก็มี skill ที่เอาโจมตีนะเอาไว้ใช้ในตัวรอดนะครับเอาไว้ใช้เอาตัวรอดในบางเวลาในบางกรณีที่จำเป็นนะครับเวลาเราไปไหนไปไหนคนเดียวเนี่ยแบบหาเพื่อนไม่ได้จริงหรือว่า quest เนี่ยเออเราพอทำคนเดียวได้เราก็ทำก็ใช้ skill โจมตีที่เรามีเนี่ย โจมตีไปนะไปทำ quest คนเดียวได้อะไรเงี้ยพอพอทำได้แต่ถ้าไปตีบงตีบอสลงดันอะไรเงี้ยเราต้องพึ่งเพื่อน พึ่งเพื่อนอยู่แล้วเพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยตีบอสฆ่าบอส แล้วเพื่อนก็พึ่งเราเหมือนกัน นะพึ่งเราโดยที่เราต้องไปคอยฮิวเลือดคอย support คอยชุบคอยลบ buff อะไรอย่างเงี้ย เงี้ย เราพึ่งเพื่อนเพื่อนพึ่งเรานะครับเราคอยพึ่งกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับ โอเคนะครับก็ อันนี้ก็เป็น introduction นะฮะสำหรับบทคลิปแรกนี้ก็เป็นคร่าวๆเนาะเป็นบทนำว่า ใครที่กำลังจะเล่นนะครับผมก็จะพูดถึงสายนี้ฟังคร่าวๆนะว่ามาต้องเจอกับอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็ มันต้อง ผ่านต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความมุกมานะค่อนข้างเยอะ นะเยอะพอสมควรนะกว่าสายเยอะกว่าสาย damage นะเพราะว่า damage มัน มี damage โจมตีแรงอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าสายพานเนี่ยโจมตีน้อยตัวก็บางอีกนะมันก็ทำอะไรที่ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะก็ต้องใช้ความ มานะพยายามนะครับผมนะอันนี้ก็นะเดี๋ยวผมจะมีคลิปตัวอย่างที่ผมเล่นมานะครับเมื่อเมื่อวานเมื่อวานนี้นี่เองผมก็อัดเอาไว้เล่นๆนะนี่นะครับก็จะเป็นพวก เอ่อ เป็นพวกอันนี้อันนี้ตอนที่ทำ quest รายวันนะที่ map ใหม่เลยนะ map อ่าแซนซีรูนนะครับ map map ห้าสิบ map ทะเลทรายใหม่เลยนะเนี่ยอันนี้อันนี้ผมก็ทำ quest คนเดียวนะ quest ไหนที่ผมทำได้ผมก็ทำคนเดียวนะครับ อ่านะฮะ ไหนดูซิ อืม เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ ไหนว่า เนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นตอนที่ผมกำลังนั่งเออเอ้ยไม่ใช่นั่งสิกำลังวิ่งทำ quest คนเดียว นะครับ นะเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผมต้อง วิ่งต้องอะไร quest ที่ผมทำไหวผมก็ทำคนเดียวนะเช่นตีตีมอนที่มันไม่ได้โหดอะไรอะไรมากมายนะครับไม่ได้ไม่ใช่บอสอะไรเงี้ยผมก็ทำคนเดียวนะนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะพึ่งคนอื่นเยอะนะครับ นะฮะ ก็จะมี quest อะไรที่ทำได้ก็ทำไปนะครับคนเดียวไหวก็ทำไปคนเดียวไหวก็ทำไปนะครับถ้าทำไม่ไหวก็ค่อยเรียกเพื่อนเรียกอะไรอย่างเงี้ยคอยหาคนที่วิ่งผ่านไปมาก็โอเคก็ไปขอตีกับเขา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะก็ จะเห็นได้ว่าโดน damage ไม่โดน damage ของ monster ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า monster ใน map ใหม่บางทีมันก็ไม่ได้โหดไม่ได้แบบโหดแบบตีทีเป็นพันสองพันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีทั้งไม่ได้มีทั่ว map นะบาง map มันก็มีตัวที่ตีเบาตัวที่กากๆก็มีเหมือนกันพูดตรงๆเลยนะครับไม่ต้องไปกลัวนะว่า map ใหม่โหดจังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับแต่ว่าแล้วก็ของที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะ นะครับเรียกว่า patch ใหม่เป็นของที่ด้อยไปแล้วอ่ะนะตอนนี้ผมใส่แค่เซตสี่เจ็ดสองรูเองนะครับแล้วก็ rune rune ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็กลางๆอ่ะนะไม่ได้โดดเด่นอะไรก็เวลเวลแปดเวลเก้าเวลเจ็ดเวลหกค่ากันไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ ก็เล่นตามที่ตัวเองมีนะก็ค่อยค่อยๆหาค่อยเก็บหอมรอมริบไป นะครับผม นะเนี่ยอันนี้อันนี้ก็เป็นตอนที่ผมมาตีบอสบอสบอส map นะเป็นบอสเหมือน quest ให้เก็บบอสโล่กับบอสขวานเนาะอย่างละตัวเนี่ยอันนี้ผมก็ทำคนเดียวนะถ้าหาคนไม่ได้จริง คือมันต้องใช้ step นะครับการที่เราจะ ตีบอสล้มบอสคนเดียวที่เลือดเป็นแสนคนเดียวเนี่ย มันต้องใช้ step step ความที่เราเล่นมา พอสมควรนะนะครับคือต้องยิงไป ยิงไป หรือว่า heal ไป heal ไปด้วย ยิงไปด้วยแล้วคอยหลบ skill บอส นั่นเองนะครับว่ามันจะมีวงสีฟ้าๆขึ้นมาเมื่อกี้เห็นไหม นั่นแหละฮะคือเราต้องคอยหลบ คอยหลบระยะการโจมตีของมันเพื่อเราที่เราจะไม่โดน damage นะครับแล้วก็คอยใส่ buff อะไรแบบพวก buff ไข่อะไรเงี้ยเพื่อจะลดการโจมตีลงครึ่งหนึ่งนะครับเช่นมันโจมตีหกร้อยเราก็จะได้รับแค่สามร้อยนะเพื่อให้เราได้รับการโจมตีที่เบาลงนะครับแล้วเราก็เนี่ยต้องพลิกแพลงมันต้องพลิกแพลงครับเวลาเราไปไหนคนเดียวมาไหนมาไหนคนเดียว นะฮะมันต้อง มันต้องลุยเดี่ยวบ้างมาถึงเวลาที่ต้องเราต้องลุยเดี่ยวบ้างก็มีไม่ใช่ว่าจะพึ่งเพื่อนพึ่งพึ่งอะไรตลอดเวลา นะครับ นะ นั่นแหละครับนี่คือความลำบากอย่างหนึ่งที่ต้องเจอนะครับแล้วก็ damage ของ priest เนี่ยมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วเนี่ยดูเนี่ยตีทีละยังไม่ถึงพันเลยนะถ้าไม่ติดคีนี่นะครับไม่ต้องพูดถึง นะฮะติดคีก็พันหนึ่งพันกว่ากว่าพันสี่พันห้าอย่างมากก็สามพันนะครับที่ผมมีมีอยู่เนี่ยอันนี้ก็ เกือบตายเห็นไหม นี่ก็คือความลำบากที่มันต้องเจอ นะครับ นี่แหละฮะ โอเคต่อไปนะฮะ นะฮะอันนี้ก็เป็นบทบาทที่เราต้องเป็น support หรือว่าเป็น backup ไปกับทีมแล้วนะครับนะฮะ เราต้องไปคอย heal เลือดไปคอย ไม่ให้เพื่อนเราตายอ่ะพูดง่ายๆนะครับคอย อยู่รอดตลอดรอดฝั่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปทำ quest ไอ้ไอ้นี่เป็น quest ที่ยาก quest หนึ่งนะในแบบใหม่แบบยากมากๆมันเพราะว่ามอนมันโหดแล้วก็ตีแรง นะฮะ บางทีโดน damage ทีเดียวก็ก็นอนนอนก็มีนะครับ ต้องใช้ step ที่ค่อนข้างเยอะนะฮะเนี่ยก็เป็นแบบ สิ่งที่เราต้องเจออ่ะพูดง่ายๆผมผมก็เล่นมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะนะครับก็ดีกว่ามันก็สนุกเพราะเพราะเหมือนเราก็เป็นตัว damage ด้วยเป็น support ด้วยนะครับบางทีก็ช่วยเขายิงบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็ heal นะว่างๆว่างๆก็ช่วยเขายิงตรงไหนก็คับขันก็กด heal รัวเลย heal กันแบบ mana หมดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นะฮะก็จะเป็นบรรยากาศ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเวลาเราไปอยู่ในระดับที่สูงๆนะครับเนี่ยเราต้องคอย ดูเลือดของเราเลือดของสมาชิกของเพื่อนเราในปาร์ตี้เนี่ยเราต้องไปให้รอดนะครับ พูดง่ายๆคือเราเราจะต้องกะว่าเวลานี้เราเวลานี้เราควรจะใช้ skill อะไรเวลานี้เราควรต้องใช้ บี เอฟ ไหมตอนนี้เราควรจะต้องใช้ buff อะไร เนี่ยนะ เนี่ยนะคือความลำบากของ priest อย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องกะจังหวะกะระยะกะแบบต้องคอย มองเพื่อนมองเรา มอง monster ว่ามอนจะทำอะไรเพื่อเราจะตายเมื่อไหร่เอ้ยเพื่อเราเหลือ เอช พี เท่าไหร่คนไหนเลือด เอช พี เหลือน้อยเราต้องคอย sup คอย คอยช่วยเหลือแบบเต็มที่เพื่อไม่ให้ทีมไม่ให้ทีมล่มไม่ให้ทีมแตก นะฮะ นะครับ นะบรรยากาศก็จะประมาณประมาณนี้นะครับ อืมประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการลงดันธาตุ ด้วยนะ ดันธาตุนะฮะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลงดันธาตุนะครับ อันนี้ก็เป็นธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟ นะครับ ดันธาตุจะมีทั้งหมดสามธาตุนะครับ มีไฟ มีมืด แล้วก็มีน้ำแข็งนะครับ ที่ง่ายที่สุด ดันธาตุที่ง่ายที่สุดจะเป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นธาตุมืด แล้วก็น้ำแข็งจะยากหน่อยนะครับ ตามตามลำดับนะฮะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวดันธาตุให้ดูด้วยนะครับ ในคลิป part หน้าๆนะครับ part บทต่อๆไป ผมจะรีวิวเรื่อง dungeon แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง นี่ก็ให้ดูแบบคร่าวๆกันไปก่อนเนาะนะฮะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ตีบอสนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปาร์ตี้ เป็นปาร์ตี้ใหญ่นะครับ raid ใหญ่ เป็นปาร์ตี้เรียกว่าเป็นปาร์ตี้แบบทีมนะ ทีมละหกคนสี่ตี้นะครับ อันนี้เราก็ต้อง จัดลำดับนะ มันก็มันไม่ใช่มี มันก็จะไม่มีพระไม่มี priest เราคนเดียวแล้ว มันก็จะมี priest หลายๆคนนะฮะ ก็ต้องเรียงลำดับว่า เออ คนนี้ลำดับที่เท่าไหร่ เราอยู่ลำดับลำดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คอยแปลงร่าง คอย บี เอ็ม เนี่ย อย่างเงี้ย จะเป็น step นะ อันนี้ผมอยู่ระดับที่สี่นะครับ มันก็จะมีคนคอยให้สัญญาณว่าเรา เออ ถึงคิวเราแล้วนะ เราต้องแปลงเพื่อที่จะให้เลือดเพื่อนของเราเนี่ยไม่ลดอะไรเงี้ย ฮิวเรื่อยๆ อันไหนตอนเราว่างเราก็ เราก็ยิง ยิงมอนนะครับ ทำ damage ช่วยเพื่อนหน่อย อย่างเงี้ยนะครับ เราต้องแบบพลิก พลิกผัน พลิกสถานะของเราแบบไปมาอย่างเงี้ย บางทีก็เป็น support บางทีก็เป็น damage เนี่ย วนไป นะครับ นะ ก็สนุกไปแบบหนึ่งนะ แบบเราต้องเล่นสองอย่างเลยอ่ะนะ โอเคนะครับ โอเคครับผม ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการเล่น priest นะฮะ ก็ไม่ได้เหนือบาไม่คงไม่หนักหนาอะไร เพราะว่าแรกๆแรกๆก็จะลำบากสักนิดนึงนะครับ ในช่วงแรกๆประมาณประมาณเลเวลหนึ่งขึ้นไปถึงประมาณเลเวลประมาณสัก สี่สิบนะก็จะเริ่มสบายแล้ว เริ่มมี skill อะไรมากขึ้นให้เราใช้ได้หลากหลายขึ้นนะครับ แรกๆก็จะลำบากนิดนึงนะครับ นะฮะ ก็ถ้าพูดกันตรงๆเลย นะครับ ก็ ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับ ก็อืม แรกๆเลยเนี่ย ผมทำ quest คนเดียวเลยนะแรกๆทำคนเดียวมาตลอดทุก quest นะครับ คนช่วยไม่ค่อยมีเลย ผมไม่ค่อยไปขอให้ใครช่วยเลยนะ แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้พูดว่าผมเก่งหรือว่าผมเทพอะไรนะ ผมคืออันไหนแล้วที่อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนแรกว่าอะไรที่เราทำไหวคนเดียวได้เราก็ทำนะครับอันไหนเราทำไม่ไหวหรือว่าใครขอให้ช่วยแล้วก็ตีกับเขาเราก็ได้ quest ด้วยได้ quest ด้วยได้ช่วยได้ช่วยคนด้วยไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็เนี่ยมันต้องพลิกไปพลิกมานะครับ ก็จะมี quest ที่ให้เพื่อนช่วยจริงก็คือ quest ที่ลงดันนะเป็น quest เคลียร์ dungeon อะไรเงี้ยผมเออให้เพื่อนที่เวลสูงมาช่วยผมหน่อยอะไรเงี้ยมันจะได้เคลียร์เคลียร์ quest ให้หมดไปอะไรเงี้ยนะครับ นะเนี่ยก็จะเป็น step หนึ่งนะครับแต่ใครที่มีเพื่อนนะมีเพื่อนนะครับก็ก็ให้เพื่อนช่วยนะจะเร็วขึ้นนะเร็วมากๆเลยนะครับเจ้าเจ้าก็จะดีนะครับ โอเคนะครับผมก็ ก็ ยังไงอะ <laughs> ก็ ก็พูดถึงความยากลำบาก หรือว่าก็ introduction แล้วก็ ข้อมูลเบื้องต้นของ priest ไปพอสมควรแล้วเนาะนะครับยังไงก็ เดี๋ยวบทหน้าเดี๋ยวผมจะพูดถึง สายนะสายสายที่ priest ที่คนนิยมเล่นกันนะครับเป็น พวกว่ายังไงอะ เราเล่น priest เนี่ยมันมีสายอะไรบ้างพวกสาย defense สายหลบสายเลือด สายฮิวแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ นะครับ ว่ามันมีสายอะไรบ้างนะครับมีกี่สายแล้วเราแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปเลือกดูว่าเราจะจะเล่นสายอะไร นะครับ นะอันนี้ก็คลิปแรกเนี่ยผมก็มาบ่นให้ฟังนะคิดซะว่าผมมาบ่นให้ฟังเกี่ยวกับการเล่นพระเลยเองนะครับแต่ว่าไม่ต้องถอดใจนะครับ ลำบากก่อนสบายทีหลังนะคนเล่นพระนะครับจริงๆนะครับ คนพบเลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในบทที่สองนะบทที่สองนะครับเป็นบทที่สองก็ จะจะชื่อบทว่า สาย ที่คนเล่นกันเกี่ยวกับอาชีพพระนะครับ โอเคแล้วเจอกันนะครับกับบทหน้าบทที่สองนะครับ Cabal สอง Guru Special นะรีวิวสาย priest นะครับ สำหรับคลิปนี้บทแรกนะ introduction เกี่ยวกับพระนะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจนะครับหรือว่าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมที่ผมยังไม่ได้ทำเกี่ยวกับพระนะอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายนี้นะครับก็เมนเข้ามานะครับเมนที่ใต้คลิปหรือว่าถ้าก็ไปใน Fan Page นะครับผมก็จะ ตอบให้ว่าเออเดี๋ยวผมทำ เดี๋ยวผมจะ require มีความ requirement ไม่ใช่ requirement ก็จะรับเรื่องไว้แล้วก็จะทำออกมาให้ พูดถึงเรื่องที่คุณอยากจะทราบนะครับ ให้ดูกันไปนะครับ <laughs> ก็ให้เคลียร์กันไป โอเคนะครับ โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บทแรก introduction เจอกันใหม่บทที่สองนะครับ พูดถึง บทหน้านะครับ บทที่สอง พูดถึงสายที่เล่นกันนะครับ สายที่ทุกคนเล่นที่คนเล่นพาเขาทำที่เล่นกันนะครับ โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่บทที่สอง บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย